สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มาพบกันเป็นประจำนะฮะที่นี่ช่อง YouTube แห่งนี้ รายการฟังธรรมะออนไลน์นะฮะดำเนินรายการโดยผม Prince__สุคมสรรค์นะครับ จะมาให้เสียงและก็บรรยายนะฮะจากหนังสือธรรมะ ที่มีชื่อว่าขออย่างไรได้อย่างนั้น นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นบทที่ 3 คำสาบานหรืออธิษฐาน คำสาปแช่ง ตอนที่ 1 นะฮะ บทที่ 3 นี้ก็จะมี 2 ตอน เนื่องจากมีความยาวที่ค่อนข้างมาก ก่อนที่จะเข้าสู่บทที่ 3 นะครับ รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รูปสัญลักษณ์กระดิ่งนะฮะให้กับทีมงานของเราเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับบทที่ 3 คำสาบานหรืออธิษฐาน คำสาปแช่ง ตอนที่ 1 คำสาบานคือการอธิษฐานด้วยโทสะหรืออาจเป็นโทสะจริต ชนิดรุนแรงโหดร้ายอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการให้คำสัตย์กับตัวเองโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ เป็นประจักษ์พยานรู้เห็นหากปฏิบัติไม่ได้ดังที่สาบาน หรือยกเลิกคำสาบานนั้นถือว่าเป็นการตบัดสัตย์ กับคำพูดไม่รักษาสัจจะที่ให้ไว้ กลายเป็นการสร้างวจีกรรมให้เกิดขึ้นฉะนั้นตราบใดที่เรายังนับถือและเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ การยกเลิกก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ จริงอยู่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมองไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจ และสนับสนุนให้เรามีกำลังใจเต็มเปี่ยม และการสาบานก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นความตั้งใจของเรามีผลเต็มที่ทางด้านจิตใจ เมื่อคู่กรณีสองฝ่ายตกลงกันด้วยดีไม่ได้ เพราะต่างฝ่าย ต่างไม่มีใครเชื่อคำพูดใครไม่มีใครยอมใคร พูดดีกันแล้วก็ยังไม่ได้ผล เพื่อให้เชื่อในคำพูดตนการสาบานจึงเป็นวิธีหนึ่งที่นิยมใช้เป็นการยืนยันในสิ่งที่ตนเองพูดว่าเป็นเรื่องจริง บางคนก็สาบานไปอย่างนั้นโดยไม่คิดว่าจะต้องพบเจอในสิ่งที่ได้สาบานไว้ ที่พูดออกไปก็พูดแค่เพื่อให้อีกฝ่ายเชื่อและทำตามสิ่งที่ตนต้องการ คำพูดที่เป็นที่นิยมพูดในการสาบานเป็นคำพูดที่ติดปากมาแต่โบราณนานมาแล้วเช่น สาบานให้ฟ้าผ่าตายสาบานให้จมน้ำตายสาบานให้ตาย สาบานให้ไม่ตายดีสาบานให้รถชนตายสาบานให้จมธรณีตายเป็นต้น คำสาบานจะโหดเลวและร้ายขนาดไหนอยู่ที่ห้วงอารมณ์ ของผู้ที่กล่าวสาบานขณะนั้นว่าอยู่ในอารมณ์ใด คำอธิษฐานและคำสาบานมีผลอย่างไรต่อผู้พูด การสาบานที่ใช้โทสะในการสาบาน เช่น คำสาบานของนักการเมืองที่ใช้วาทะที่ลึกล้ำและซ่อนเล่ห์เหลี่ยม มีการอธิษฐานสาบานต่อหน้า พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ว่าหากข้าพเจ้าทำเช่นนั้นในเรื่องที่กล่าวหาจริงขอให้ มีอันเป็นไปต่างๆนานา แต่หากข้าพเจ้าไม่ได้ทำขอให้ อีกฝ่ายที่กล่าวหาข้าพเจ้าจงพินาศย่อยยับ มีอันเป็นไปขอให้ข้าพเจ้าเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การสาบานที่ใช้โทสะจัดว่าเป็นบาปชนิดวจีกรรม มีมโนกรรมเข้าร่วมวงอีกด้วย เพราะมุ่งหวังให้อีกฝ่ายต้องรับผลที่ตนเองสาปแช่ง คำอธิษฐานชนิดรุนแรงจนกลายเป็นคำสาปแช่ง เช่น อธิษฐานขอให้มีอันเป็นไปไม่ได้ตายดี ขอให้ฟ้าผ่าตาย โหงตายหา ตายพิสดาร คำกล่าวเช่นนี้ย่อมทำให้ผู้กล่าวไม่สบายใจอย่างแน่นอน เมื่อผิดคำพูดจะต้องตายตามคำพูดนั้นหรือไม่ ก็ยังเป็นสิ่งที่พิสูจน์กันไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดของการสาบานนั้นคือ คนกล่าวนั้นเป็นคนที่มีจิตใจไม่ดีก้าวร้าวใช้โทสะ และแฝงเจตนาด้วยต้องการเห็นความแตกแยก เมื่อตนไม่ได้ก็ต้องการให้คนอื่นตายตกตามกัน ผลของการกล่าวจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับวจีกรรมของผู้กล่าว ผู้กล่าวนั้นย่อมรู้อยู่แก่ใจ ผู้มีศีลย่อมละอายต่อบาป ผู้ทุศีลย่อมไม่สามารถแยกแยะดีชั่วได้ และไม่ละอายต่อบาปเช่นกัน คำอธิษฐานที่ผู้กล่าวต้องการให้ผู้อื่นยอมรับตน ประกอบกับมีเจตนาที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง การใช้คำพูดสาบานย่อมทำให้ผู้คนพูดเกิดความกังวล ว่าหากไม่ปฏิบัติตามนั้นจะได้รับผลหรือไม่ ซึ่งทางที่ดีแล้วหากเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิและไม่นิยมคำพูดแบบมุสาอยู่แล้ว ก็ไม่ควรที่จะ ใช้คำพูดรุนแรงในการอธิษฐานสาบานเพื่อยืนยันความจริงใจของตน เพราะไม่จำเป็นต้องสร้างความเชื่อถือด้วยการสาบานหรืออธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความจริงจะปรากฏเองจากใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น การสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง การสาบานแบบส่งๆขอไปทีเพื่อให้คนอื่นเชื่อโดยเฉพาะผู้กล่าวมีเจตนาเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะทำผิดจริงแต่เพื่อให้ตนเองพ้นผิดจึงกล่าวไปโดยไม่สนใจคำสาบานของตัวเอง เป็นการก่อบาปโดยเจตนาและเป็นการลบหลู่ปรมาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะตนเองได้ทำผิดจริงและผลกรรมที่ทำย่อมได้รับอย่างแน่นอน การอธิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่ตามหลักของพระพุทธศาสนาสอนว่าคนเรามีกรรมเป็นของตนเอง ผลของกรรมดีและกรรมชั่วต่างพากันผลักดันเพื่อให้ผลสุดแล้วแต่ว่าฝ่ายใดจะมีกำลังที่แรงกว่ากันเช่น คนที่ทำความดีสะสมไว้มากในอดีตที่ผ่านมาย่อมส่งผลเสมือนกำแพงคอยขวางกั้นอีกฝ่ายไว้อย่างเหนียวแน่น ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะมีกำลังอ่อนกว่า และเช่นเดียวกันหากคนผู้นี้ที่มีคุณงามความดีมากเพียงพอเมื่อได้ไปอธิษฐาน สัญญาสาบานกับใครย่อมมีแต่คนไว้เนื้อเชื่อใจ และเชื่อว่ามีความสามารถทำได้ถึงแม้ว่าจะทำได้ไม่สำเร็จก็ยังมีคนอื่นที่ศรัทธาในตัวเขามาเป็นกำลังให้ความช่วยเหลืออีกแรง คำอธิษฐานของคนที่ไม่ทำบุญ ผู้ที่มีบุญเก่าอยู่น้อยนิดและบุญในปัจจุบันก็ไม่ทำเพิ่มเสมือนขาดกำลังเสริมเหมือนมีบัตร ATM ที่กดใช้อย่างเดียว ไม่เติมเงินฝากเงินเพิ่มได้แต่ใช้บ่อยๆสักวันหนึ่งย่อมหมดไป อาศัยเพียงบุญเก่าที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอ ซ้ำร้าย ยิ่งกว่านั้นก็ยังหมั่นสร้างอกุศลกรรมเพิ่มขึ้นอีกโดยไม่เกรงกลัวต่อบาป คนประเภทนี้เมื่อสาบานหรือสัญญากับใครในยามที่หมดบุญเก่า เมื่อเวลานั้นคำสาบานย่อมส่งผลเป็นจริงแบบกรรมติดจรวด บาปกรรมตามทัน ให้ได้เสวยผลของกรรมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องรอให้ตายเสียก่อนก็เป็นได้ โดยเฉพาะหากกรรมที่เสวยนั้นเป็นกรรมชนิด ชนกกรรมคือรับผลกรรมนั้นได้ทันที แบบเร่งด่วนทันทีโดยไม่ต้องรอชาติหน้า วันนี้ก็จบ บทที่ 3 คำสาบานหรืออธิษฐาน คำสาปแช่งนะฮะ ตอนที่ 1นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนที่ 2 ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอให้ผู้ชมผู้ฟังนะฮะจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาทั้งวัน นะฮะขอความสวัสดีมีชัยนะฮะแก่ทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรายการของเรานะครับ ลากันไปก่อนนะครับ